เขาเจ้าเลือกอยู่พู้นเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาเจ้าเลือกอยู่พู้น บ่แม่นว่าสิบ่มีคนซื้อแล้วก็เจ้ามาตั้งไว้ มีได้คนมาซื้ออะทุกคนเอ้ย มีโดรนนำได้บ่แนว
เฮ้ย
โดรนโดรน ตลาดมือสองแต่บ่เป็นสองร่องไผทุกคนเอ้ย อ่ะ ก็เจ้าเว้าดีเลยทุกคนเลย
ผู้สาวเลย ผู้สาวเลยเขาจะว่า
โอ้
<laughs>
เบิ่งดู การค้าการขายก็เจ้าเป็นแนวนี้เลยนะทุกคนในแบบบ่ได้แบบเครื่องมือสั่งมีครบเนาะบ่าวแนวเนาะ
แม่นแม่น
มีครบทุกอย่าง
มีทุกอย่างครบหมดเลย
โอ้
ของกงของเก่าครบเครื่องนะ
ของเก่าของทองลงทองเหลืองเนาะ น่าจะเป็นของทองเหลืองเนาะ
อืม แม่น
ทองเหลืองทองแดงเนาะ
ทองเหลืองทองเหลือง
สบายดีข่อยกุกไม่หลุนคายฝันมือนี้ครับ ฟ้ามาเลาะ ตลาดของเก่าเนาะทุกคนเนาะโอ
อยู่ใส้อะนะ
ย อยู่ที่ อยู่ที่ เอาอยู่ไสกะยาเนาะไปไปเบิ่งรถแต่ว่าฮู้แต่ว่าตลาดของเก่าเนาะไป เดี๋ยวฟ้าไปรอเบิ่ง
เออโอเคเอาก็จัดไปจัดไป
ของเก่าสมคำว่าของเก่าแล้วทุกคนเลยนี่มีครบทุกอย่าง โอ้บอกแล้วบอกแล้ว ยังไงนี่
กระแจปากตายต้น
โอ้ย ตกสิหัวสร้างกระตายนี่คนมันใหญ่อัน
เฮ้ย
นี่ อ๋อ โอ้บรรยากาศคนเอ้ย มันซ่อนในตลาดของเก่าเพิ่นมันคือ ทันสมัยแท้อันนี้มันแม่นบ่ตลาดของเก่านี่
แม่นเลยเนาะ แต่ว่ามันกับมีของใหม่อยู่ดิ ปะปนกันไปแล้วป่ะพวก
ปะปนกันไปบ่โอ
ราคาคือถูก้แท้
กางเกง สิบบาทสิบบาท
อ๋อ
บ่ต้อง ใส่เงินหลายบ่ต้องไปซื้อของมือหนึ่งเนาะมาซื้อนี่ก็ได้ ราคาถูกดี
ยังบัดกองเต็มอยู่นะบ่พวก
โอ้ย
โอ้โหยังกองเต็มอยู่
เสื้อผ้าตัวน่ะ
คือจะกองในนั้นน่ะนะ
เสื้อผ้ามือสองเนาะ
กองในนั้นเลยบ่
มีคนใส่อยู่บ่
จังว่าเลย
คือกองทิ่มไว้เนี่ยนะเลยวะ
กองในนั้นเลย
เอาไปไปไปเบิ่งไปไป โอ้โห
ท่อท่อ
ผมว่าแต่ท่อนะหล่อ
อ๋อ
หล่อรถกู
ผู้ใดอยากมาซื้อของเก่าเนาะ
มีแต่ล้อบิ๊กไบทั้งนั้นนี่ทุกคนเสียดายแต่ข่อยบ่มีบิ๊กไบ ข่อยมีแต่เวทบางห่างนี่โอ้ย อืม
เสื้อผ้ามามาเบิ่งมา
ว่างขายเกลื่อนเนี่ยนี่เรื่องเบาแนวเนาะโอ้ย มีการส่งเคอรี่นั่นได้เบาแนวนี่ พัสดุ เออ
เขาจะสิเก็บไปแล้วนี่เลือกเอาไหมเลือกเอา
เก็บแล้วบ่
เก็บแล้วมันอะไรแล้วเนาะ อากาศมันเริ่มร้อนแล้วเด้เจ้ากะ
แดดเนาะ
แม่นปกติเป็นตลาดเช้าเด้
ตลาดนัดตอนเช้าเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันที่มีของเก่าเนาะของมือสองเนาะ
หาเอาแหละของเก่าของใหม่หาเอา
ไปไปไป เจ้าสเก็ตเลยเอาไป ไปเลาะ ไกลๆเดี๋ยว คลิปมันสิยาววะ ไป อันนี้ ตอนนี้นี่ประมาณเก้าโมงเลยทุกคนเก้าโมงเกือบสิบโมงเลยได้
แม่นแม่นแม่น
เก้าโมงเกือบสิบโมงเลยเดี๋ยวทุกคนสิบ่เชื่อเด้อ นี่ เก้าโมงที่สิบโมงแหละโอ้ย เนาะ
ไม่เป็น
ก็ เตะสายไฟเกือบล้มว่ะ โอ้ยก็เจ้าขายแนวนี้เด้อทุกคนเอ้ยนี่นี่นี่ บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นขายแนวนี้ได้ มีเกิบมือสองน้ำเนาะเบาแนวเนาะ
อยู่ไสล่ะ
เออพุ่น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  แนมเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ นั่น เกิบมือสองเลยนะทุกคนเลยโอ้คักอะไรเนาะ
คักนะยังวะ ตลาดบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น
ตลาดบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น
ขายของกันแบบนี้
ใหญ่เลย
ฮะ
ใหญ่เลยพุ่น
โอ้บ่ต้องห่วงเลยความยิ่งใหญ่อะ
โอ้
คอยบอกว่าเป็นระดับหนึ่งของเขตนี้เลยก็ว่าได้แม่น
สุดคือกันเนาะ
สุดเลยนะ
ตลาดมือสองนี่ โอ้ย บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นก็ยังเฮ็ดได้เนาะทุกคนเนาะ
มันสุดยอดแล้วนะ
อ๋อประเทศไทย รถยกไทยประดิษฐ์ มานี่มานี่
อืม สิซื้อบ่เอาไหมพ่อพวงเอาไหม
นี่นี่นี่ โอ้ยแต่ตอนยังหน่อยนี่
จัดเลยจัดเลย
ให้เอวเอานี่อยากได้นี่
อ๋อ
แต่ว่าก็บ่ได้ดอก นี่โอ้ย อันนี้คือความแบบ ความอยากได้แต่ยังหน่อยนี่ คือรถจกของเล่นนี่คืออยากได้ที่สุดแหละ แต่ว่ามันก็บ่ได้นะเพราะว่าครอบครัวมันก็ทุกข์ยากลำบากนะมันก็ บ่พอสิซื้อของเล่นให้เฮาได้หั้นนะ นี่แหละทุกคนเอ้ยพอใหญ่มาแล้วก็เห็นแล้วก็ คิดอยากได้ มันคือปมด้อยแต่ยังน้อยเนาะ นี่แหละชีวิต โอ้ย ของเก่าเนาะมีทุกอย่างเนาะเบาแนวผมโอ้ย
มีเบิดมีเบิด
เหรียญเหรียญเหรียญ อันนี้ก็คันไผเบิ่งเป็นก็มาเบิ่งเอาเนาะแต่ว่าข่อยเบิ่งบ่เป็นข่อยนะ
แม่น
มีแต่พามาเบิ่งซื่อๆพามาชมบรรยากาศซื่อๆดอกข่อยอ่ะ เออ เก่งก็มี
กางเกงลุยงานได้นะ
เออ
ทำงานทำงานสามารถมาซื้อได้ตัวละร้อยตัวละ
เก่ง แม่นแม่น
ราคาถูกถูก
โอ้ย มีครบมีครบทุกคนเลย
ครบเครื่องครบเครื่องอยู่นี่
ตลาดนี้มีครบเลย สามารถมาซื้อได้เนาะอยู่ที่ ตลาดนัด วัดไร่ขิง
อืม
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
อืม
ตำบลไร่ขิงนะทุกคนทางวัดไร่ขิงเลย มาได้เลย โอ้มื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะแบบ ก็เลยแบบพามาเบิ่งมาส้มบรรยากาศอีกครั้งว่าโอ้ตลาดของเก่าเพิ่นของมือสองเพิ่นบ่ได้สมชื่อว่าตลาดของมือสองของมือหนึ่งก็มี
ปะปนกันไป
ปะปนกันไปแล้วแต่เจ้าสิดวงดีหรือบ่แค่นั้น ของดีของแท้มีเบิดแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าเบิ่งเป็นหรือบ่
อ๋อ
ทุกคนเลยนี่ ว่างขายกันเนี่ยนี่เลยทุกคนเลยเกลื่อนเลยเลยทุกคน อิหยังกันนะ โอ้ย ทีวีทีวีหรือว่าโทรทัศน์บ้านข่อยอะไรนี่แต่บ้านข่อยมันบ่มีได้แบบนี้ บ้านข่อยส่วนมากสิเป็นไอ้ อิหยังก็ เป็นลังดูนบ่
ขาวดำขาวดำ
เออขาวดำนั่น
เออขาวดำแล้วอยู่บ้านเลย
แม่ ก็เจ้าเริ่ม
เขาเริ่มเริ่มแล้ว
ก็เจ้าก็สิเริ่มรื้อเริ่มเก็บแล้วเนาะแม่นแม่น
อากาศมันเริ่มร้อนเด้ คนก็จะค่อยบ่ค่อยเดินมาได้เด้บอก เดินหน่อยพูดง่ายๆซะ
คนเลย ของเก่าของมือสองเนาะโอ้ก็เจ้าเลือกอยู่โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นก็เจ้าเลือกอยู่พุ่น บ่แม่นว่าสิบ่มีคนซื้อแล้วก็เจ้ามาตั้งไว้ มีได้คนมาซื้ออะทุกคนเอ้ย นี่แหละบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น บ้านที่พัฒนาบ่จำเป็นต้องสิว่าสิซื้อของมือหนึ่งเด้อทุกคนเด้ ไหนน้องบาทเนี่ยเอาไปนี่ไปนี่นี่ เป็นไรเปล่าเนี่ยเจ้าวะ
เพราะมันสุดยอดแล้ว
โอ้
เขาอยากซื้ออยากยังเขาบ่อยากแบบ ไปซื้อของที่มันแบบ มือใหม่ราคาที่มันแพงเขาก็มาซื้อของมือสองแต่ราคาที่มันถูก
มันแพงเนาะโอ้ อยู่แถวนี้
แต่ว่าสภาพ ไม่
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งเป็นบ่เบาเนี่ยเบิ่งเป็นบ่เนี่ย
บ่บ่
โอ้ เนาะ ของเก่า โอ้ว่างขายเกลือนนี่นี่นี่ทุกคนนี่ นี่ โอ้ย โอ้ หลายหลายผู้ใดเบิ่งเป็นก็มาเบิ่งเอาเด้อแต่ข่อยเบิ่งบ่เป็นดอกข่อยอะ โอ้ รองเท้ามือสองเนาะ
มือสอง เหมือนสภาพมือหนึ่ง
แม่นแม่ถ้าอยู่บ้านเฮามันบ่มีเนาะแบบนี้เนาะ
หายากแล้ว
นี่อะไร
สภาพนี่หายากโอ้โห
อะไร นี่นี่นี่ ของเล่นตอนยังหน่อยที่อยากได้ อยากได้สุดๆอีกอันนี้ก็ได้ โอ้พระเจ้าก็เรื่องเลือกสื่อเลยทุกคน มีมีโดรนนำได้เปล่าเนี่ย
เฮ้ย
โดรนโดรน
ราคาเท่าไหร่วะนะ
ว่างขายแบบนี้เลยได้ทุกคนเลย กางกงกางเกงเสื้อผ้ามีครบ นี่ นี่แหละเนาะ นี่ตลาดมือสองแต่บ่เป็นสองร่องไผ่ทุกคนเอ้ย มีเสียงเพลงเนาะ เอาพี่ก่อน โอ้ เอาไปไปไปเบิ้ง ไปเดี๋ยวพาไปเบิ้งไอ้ร้านเบ็ดอีกร้านขายเบ็ด ขายกันเนี่ยทุกคนเอ้ย กาแฟโบราณกาแฟโบราณ อ่า กาแฟโบราณทุกคนเลย อ่ะ ก็จะเว่าดีเลยทุกคนเลย
ผู้สาวเลย ผู้สาวเลยเขาจะว่า
โอ้
<laughs>
เบิ่งดู การค้าการขายก็เจ้าเป็นแนวนี้เลยนะทุกคนในแบบบ่ได้แบบ บ่มีแบบว่าสิ ไอ้อิหยังอ่ะเพิ่นว่า ร้านค้าอิหยังก็เว้าบ่เป็นเนาะ โอ้ของขายเครื่องเสียงนี่บ่แนว โอ้ยนี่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  ตอนนี้กำลังฮิตเลยอยู่บ้านเฮานี่เครื่องเสียงนี่ เพราะว่าเพิ่นสายตีอะนะเพิ่นสายตีเพิ่นต้องอัปเกรดด้วยตัวนี้
เออ
นี่มาซื้อเอาเลยนี่ทุกคนเลย
มันเป็น หัวด้วยนะหัวของลำโพง
เออ มีแค่ลำโพงแต่ว่าของเพิ่นดี
แม่น
ไปเบิ่งนี้ก่อนบ่เนี่ยไปไปเบิ่งนี้แล้วก็จบคลิปว่าแดดแดดแดด ทุกคนเลยก็ นี่ก่อนก็ยังมีได้นี่ ของเครื่องมือสั่งมีครบเนาะมาแนวเนาะ
แม่นแม่น
มีครบทุกอย่าง
มีทุกอย่างครบหมดเลย ของกงของเก่าครบเครื่องนะ
ของเก่าของทองลงทองเหลืองเนาะ แต่จะเป็นของทองเหลืองเนาะ
อืม แม่น
ทองเหลืองทองแดงเนาะ
ทองเหลืองทองเหลืองหกสาม
คกหินก็ยังมีนะ โอ้ย สอนเด้ทุกคนในบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น เลี้ยงอันนี้
เตารีดนั่นนะ
เตารีดรุ่นไหนนี่
รุ่นเก่าเลย
โอ้ รุ่นใส่ถ่านบ่นี่
แม่น
โอ้
แต่เขาจะมีระบบใส่ไฟแหละ
อันนี้ยัง
เป็นเตารีด
โอ้
มาระบบแก๊ส
โอ้ อ่ะ คลิปนี้พี่นี่ก็ ประมาณนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะกับพามาชมบรรยากาศตลาดของเก่าตลาดนัดตอนเช้า วันอาทิตย์ อยู่ที่วัดไร่ขิงเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละเอาผู้ใดสนใจก็มาได้เนาะตลาดนัดวัดไร่ขิง อยู่ที่ข้างวัดไร่ขิงเลยข้ามสะพานมาก็แม่นข้ามไป แม่น้ำท่าจีนมาก็แม่นเลยเนาะ คลิปนี้พี่นี่ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคำว่า
สบายดีสบายดีสวัสดีครับ
สบายดี สบายดีเบาแนว